คลิปนี้เป็นคลิปที่จะพูดถึงหมู่บ้าน ในแต่ละตำบล ที่จะจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจ แล้วก็จะมี เงินตามมาทีหลัง ซึ่งเงินจำนวนมากมายมหาศาลนั้น จะตามมาทีหลัง แต่ตอนแรกนี้ แต่ละหมู่บ้านนั้นจะต้องใช้ หัวจิตหัวใจ ใช้ความศรัทธา ใช้กำลังตน ไปก่อนทั้งกำลังกายกำลังเงิน ถือว่าเป็นการลงทุน ดังนั้นจึงเชิญชวน คนในหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน มาลงทุน นะ ใช้เงินลงทุน นะมาทำกิจกรรม อันใหม่ ที่ท่าน ไม่ควรปฏิเสธ ใช้คำว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะท่านมีบัตรประชาชนนั่นเอง การที่มีบัตรประชาชนนี่แหละครับทำให้ท่าน จะต้อง เลื่อนฐานะใหม่ไปเป็น ประชาชนมหาอำนาจนั่นเอง ก็คือเป็นประชาชนที่ปกครองประเทศเองไม่มีการเลือกตั้ง ประชาชนดูแลประเทศเอง และดูแลได้ดีกว่าพวกพรรคการเมืองที่มาดูแล แบบไม่ได้เรื่อง ประชาชนจึงไม่ใช้บริการตัวแทนอีกต่อไปแล้ว ไม่ใช้ตัวตัวแทนเนี่ยตัวแทนก็คือพวกพรรคการเมืองประชาชนไม่ใช้แล้วบริการตัวแทน ก็กลายเป็นตัวจริงเลยคือเป็นประชาชนปกครองประเทศเองเลย โดยมีระบบระบอบการปกครองใหม่มารองรับแล้วก็มี ระบบการค้าใหม่มาให้ใช้ นะครับเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น การที่ประชาชนจะปกครองตัวเองมันจึงเป็นเรื่อง จริง ทำขึ้นได้ นะและสิ่งต่างๆมันก็เอื้ออำนวยให้เกิด เหลือแต่การตัดสินใจจะให้เกิด หรือไม่ให้เกิดก็อยู่ที่การตัดสินใจนั่นเอง ทีนี้การตัดสินใจเนี่ย มันก็ไม่ยากนะครับตัดสินใจก็เพียงใช้เสียงโหวตของประชาชนนั่นเอง ทีนี้ก่อนที่จะเป็นมติเสียงโหวตก็จะต้อง ฉายภาพให้ประชาชนได้เห็นกันว่า เงินที่จะเข้ามาในตำบลของท่านเนี่ย มีหนึ่งร้อยล้าน เตรียมไว้แล้วทุกตำบลนะหนึ่งร้อยล้านทุกตำบล นะครับ แล้วก็ยังจะมีเงินอย่างอื่นเข้ามาสมทบอีก นะครับแต่ว่าเอาตรงร้อยล้านนี้ก่อน ถามว่าร้อยล้านแต่ละตำบลที่ได้มาเนี่ยได้มาอย่างไร เป็นเงินที่ไม่ได้มาจากงบประมาณของประเทศนะฮะไม่ใช่เป็นเงินงบประมาณของประเทศ เป็นเงินที่ประชาชนสร้างขึ้นมานี่แหละ นะ โดยใช้เทคนิค ใหม่ในการสร้าง นะที่ผู้ออกแบบเทคนิค นะเรียกว่าแอร์ธรรมาธิปไตยนั้น ได้ออกแบบไว้ให้แล้วอยู่ในรุ่นสอง นะครับ ทีนี้ถามว่าเทคนิคใหม่นั้นเป็นยังไงที่จะมีเม็ดเงินเข้ามา เทคนิคอันนี้ก็คือประชาชน ใช้บัตรประชาชนนั่นแหละครับ นะวางในจุดในใบแสดงเจตจำนงแล้วไปส่ง นะส่ง ไปยังกบฏกู้ชาติพระศักดิ์สองกบฏกู้ชาติพระศักดิ์สองนำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง ตอนนั้นรัฐธรรมนูญตกไปเลยนะครับ ตกไปเลยแล้ว รัฐบาลเฉพาะกาลก็จะเกิดขึ้นทำหน้าที่แทน นะครับ เมื่อเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลแล้วเนี่ย มีอำนาจสามดุลแล้วเนี่ยจะสั่งอะไรก็สั่งได้หมดแล้วทุกอย่างอยู่ใน control ของประชาชนแล้วเป็นแบบนี้นะฮะ ดังนั้น ประชาชนในแต่ละหมู่บ้านต้องมาคิดทบทวนกันใหม่แล้วว่า เราไม่มีบัตรประชาชนเราจะไม่ไปเลือกสสอีกแล้ว พรรคการเมืองก็ไม่เลือกแล้วเราจะเลือกตัวเองแล้ว นะเลือกตัวเองดีกว่า นะ เมื่อเลือกตัวเองแล้วเนี่ย เงินที่จะเข้ามาเนี่ยในตอนหลังเนี่ยมัน มาในหลายรูปแบบ เช่นไปรวมกลุ่มกันเป็น ชุมชนหมู่บ้านแต่ชุมชนอะไรก็แล้วแต่ไปตั้งชื่อ นะ ชุมชนหมู่บ้าน เงินที่จะมายังชุมชนหมู่บ้าน ประการแรกเลยมาที่บ้านแต่ละหลัง บ้านแต่ละหลังจะมีเจ้าบ้านเจ้าบ้านนั่นแหละครับจะได้หนึ่งแสนบาท ด้วยการแนะนำลูกบ้านว่า กระตุ้นลูกบ้านอ่ะให้สมัคร นะ สมัครเป็น อ่า สมัครเป็นผู้ปกครองตนเองนะครับ การสมัครนั้น ก็จะต้องยื่นใบแสดงเจตจำนง ใบแสดงเจตจำนงนั้นอยู่ในกล่องของขวัญธิปไตย นะ โดยท่านต้องซื้อกล่องของขวัญธิปไตย ซื้อกล่องของขวัญธิปไตยแล้วก็ใบแสดงเจตจำนงก็อยู่ในกล่องท่านก็เอา บัตรประชาชนในวางในวางวาง วางไอ้ในช่องที่เขาให้วางในใบแสดงเจตจำนงแล้วไปถ่ายซีร็อก แล้วก็เซ็นกำกับสำเนาถูกต้อง นะแล้วก็ส่งไปใน หมู่บ้านในตำบลตัวเอง ส่งไปที่องค์การตำบลมหาอำนาจ นะองค์การตำบลมหาอำนาจเมื่อจัดตั้งขึ้นมาได้แล้วก็จะมีเงินเข้ามาหนึ่งร้อยล้านบาท แต่ตอนแรกนี่ไปจัดตั้งกันก่อน นะ ทีนี้การจัดตั้งนี่ก็ ผู้ที่จะจัดตั้งเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ก็เป็นทาง คือประชาชนอิสระก็ทำได้แต่ว่ามันมีหน่วยงานอยู่หน่วยงานหนึ่งของประเทศไทยคือโรงเรียนนั่นเอง โรงเรียนมีหน้าที่ให้ความรู้ไม่จำกัดที่ต้องให้ความรู้กับลูกหลาน จะให้ความรู้กับผู้ใหญ่ก็ได้เพราะว่าเราจะให้ความรู้เกี่ยวกับ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยชั้นสูง นะเป็นประชาประชาธิปไตยชั้นสูงนะฮะ เพราะฉะนั้นคนในทุกหมู่บ้านเนี่ย ก็จะต้องมาเรียนเพิ่มเติม เวลาค่ำ เวลานักเรียนเลิกแล้วอ่ะมันก็เลือกก็เลือกเอา กว่านักเรียนจะกลับบ้านหมดก็ ห้าโมงเย็นอย่างเงี้ย ก็เป็นเวลาของผู้ใหญ่ หรือแล้วแต่สถานแล้วแต่ตำบลแล้วแต่หมู่บ้าน แล้วแต่ตำบลนะฮะ จะจัด หกโมง หกโมงเย็นไปเลยก็ได้หรือจะจัดทุ่มหนึ่ง มันก็ดึกไปสำหรับหมู่บ้านเนี่ย หมู่บ้านมันควรจะเริ่มห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็น ไม่ได้ทุกวันเฉพาะวัน จันทร์พุธศุกร์อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะ เสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดก็ควรจะให้เขาได้พักผ่อนก็ควรจะเรียน จันทร์พุธศุกร์ จันทร์พุธศุกร์ก็มาที่โรงเรียน นะครับ อ่าโรงเรียน เด็กจบแล้วเด็ก อพอเวลา ห้าโมงเย็นก็จะหมดแล้วเด็ก ก็จะเป็นเวลาของผู้ใหญ่แล้วที่จะเรียน ผู้ใหญ่ก็ต้องมาช่วงสี่โมง เด็กก็สี่โมงก็เริ่มจะกลับแล้วกลับบ้านแล้วอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ใช้สถานที่โรงเรียนนั่นเอง เพราะฉะนั้นโรงเรียนก็จะได้เม็ดเงินเนี้ย อ่าที่นี่ กำหนดให้ผอ.ไปเลยนะ หนึ่งล้าน ครูที่จะร่วม หนึ่งล้าน นักเรียนที่จะแสดงออกและสนับสนุนอีกสองล้าน นะ เด็กต้องทำต้องชู ต้องมีการแสดงนะ สองล้านสำหรับเด็ก เด็กก็จะได้ถ้าโรงเรียนนั้นมีสองร้อยคนก็จะได้คนละหนึ่งหมื่นบาท เด็กก็จะได้เงินหนึ่งหมื่นบาท นะ เด็กนักเรียนนะได้เงินหนึ่งหมื่นบาทอ่า ตั้งแต่ปหนึ่งอ่ะ <laughs> ตั้งแต่ปหนึ่งไปเลยถ้ามันมีสองร้อยอ่ะถ้ามันมีเยอะล่ะ ก็ก็ลดลงจากหนึ่งหมื่นก็อาจจะเหลือแปดพัน หกพัน สี่พันก็ลดหลั่นกันลงไปนะถ้าจำนวนมันเยอะ ยังไงเด็กก็ได้ตังค์เด็กนักเรียนได้ตังค์ นะก็แล้วแต่เด็กเลยไปทำอะไร เป็นเงินจ่ายให้เด็กเพื่อเด็ก ร่วมรณรงค์ประชาธิปไตยชั้นสูงนั่นเองนะ อย่างเงี้ย ส่วนครู ก็เปิดโรงเรียนอบรม นะฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทั้งหลายก็มาเรียนที่โรงเรียน นะ แล้วผู้ที่จะอธิบายเนี่ยก็ต้องเป็น ครูก็ได้หรือเป็นจิตอาสาที่ได้ศึกษา งานของแอดธรรมาธิปไตยแล้วนะ ในรูปแบบสองก็สามารถอธิบาย ประชาธิปไตยชั้นสูงได้ว่าปกครองแบบไหนอย่างไรก็อธิบายกัน อย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้น โรงเรียนทำอย่างเงี้ยสักภายใน เนี่ยหลังปีใหม่ไปจนกระทั่งถึงเดือนเมษา อย่างเงี้ย จันทร์พุธศุกร์เอาเป็นอาทิตย์หนึ่งสองวัน มัน มันนานไปมั้งสองวันเพราะเราต้องการจะกระตุ้นประชาชนตื่นตัวเร็วไวอ่ะเพราะนั้นมันจันทร์พุธศุกร์ ภายในหนึ่งเดือนนั่นเองอ่ะประชาชนก็จะเข้าใจแล้ว มาสิบสองครั้งอ่ะ จันทร์พุธศุกร์ใช่ไหมอาทิตย์หนึ่งปีเดือนหนึ่งมีสี่อาทิตย์อ่ะ นะสี่สามก็สิบสอง อาจจะมีเดือนเดือนนึงอาจจะมียาวกว่านี้ก็ได้ ก็เป็นสิบสอง สิบห้าวันอยู่อยู่ในเกณฑ์สิบห้าวันก็คือสองอาทิตย์ กระจายกันแบบวันจันทร์พุธศุกร์ เมื่อชนได้ดู แล้วนะฮะใช้เวลาดูนี่ก็วันละสองชั่วโมงเช่นมาห้าโมงก็เลิกทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ย ต่างจังหวัด ทุ่มหนึ่งก็ ก็โอเคยังไม่ดึกมากนะ แค่วันจันทร์พุธศุกร์ ประชาชนก็เข้าใจแล้วที่จะปกครองบริหารประเทศเอง ที่จะมีระบบระบอบใหม่ นะครับ การทำแบบนี้มันทำให้ประชาชนทั้งหมู่บ้านตื่นตัวหมดติดธง ธรรมาธิปไตยกันทั้งบ้านทั้งเมืองประกาศที่จะใช้ระบบระบอบใหม่ประกาศที่จะปกครองตนเองละ ไอ้อย่างเงี้ย มันจึงจะได้รับความร่วมมือจาก ชาวบ้านชาวบ้านก็จะสนใจที่จะ บริหารประเทศเอง นะหลังจากได้ดูข้อมูลดูในคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยแล้วจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่ปกครองตนเอง เป็นประชาชนที่ฉลาดชาญฉลาดแล้วปกครองตนเองได้แล้ว นะครับ อย่างนี้ต่างหากมันจึงจะเป็นการ ยกระดับประชาธิปไตยให้เป็นประชาธิปไตยสูงนั่นเอง แล้วมันเป็นหน้าที่ของโรงเรียน หน้าที่รับผิดชอบของโรงเรียนดังนั้นวันครูที่จะถึงเนี่ย ก็ควรที่จะประกาศตัวประกาศตนนะ วันครูน่าจะประกาศตัวประกาศตนเป็น ครูธิปไตยนะ ครูธิปไตยเพื่อที่จะ เป็นติวเตอร์คอยอบรม นะครับเป็นแบบนี้แต่ถ้าว่าครูไม่พร้อมไม่ทำ ก็ต้องใช้จิตอาสาอื่นที่มีความสามารถเขาก็จะมาเป็นจิตอาสาอบรม ลูกบ้านให้เข้าใจในอำนาจธิปไตยนั่นเอง นะครับ หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนแล้วก็เข้าใจแล้วล่ะนะหนึ่งเดือนเข้าใจกันแล้ว เมื่อเข้าใจแล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนงมา อ่าใบแสดงเจตจำนงรวบรวมได้สี่สิบล้านใบก็ประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง รัฐธรรมนูญปีหกสิบตกไปแล้วตกไปเลย การเลือกตั้งก็ไม่ต้องมีเพราะมันตกไปแล้วมันไม่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญสั่งแล้วเพราะรัฐธรรมนูญมันสิ้นสุดลง เพราะลูกบ้านเนี่ยแหละส่งใบแสดงเจตจำนงมาทุกคน เพราะฉะนั้นเจ้าบ้านก็ต้องบอกเตือนบอกลูกบ้านว่า ต้องให้ส่งนะต้องให้ส่งนะ นะ เพื่อเสียงจะได้มาเต็มเต็มนะเป็นแบบนี้ เอาละผมอธิบายมาสิบนาทีก็ จะยุติละคลิปนี้มาเพื่อบอกให้หมู่บ้านต่างๆในแต่ละตำบล รวมตัวกันจะตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจ นะและองค์การตำบลมหาอำนาจนั้น มีหน้าที่สี่ประการหนึ่งเป็น รัฐสภา สอง เป็นธนาคารแห่งชาติสาขาย่อย สาม อ่า เป็นผู้กระจายสินค้า กระจายสินค้าเองสี่เป็นพุทธคอสมิก นี่คือสี่ฐานะของ ไอ องค์การตำบลมหาอำนาจ ซึ่งมีอยู่ทุกตำบล ดังนั้น คนที่จะรับผิดชอบอันนี้ก็หนึ่งคือเจ้าบ้าน เจ้าบ้าน ได้หนึ่งแสนที่จะแนะนำลูกบ้านให้เรียนรู้ เรียนรู้แล้วก็ให้ ภายในหมู่บ้านน่ะ รวมกลุ่มรวมตัวกันจัดตั้งองค์การตำบลมหานาถเพื่อจะเป็นออฟฟิศ ของแต่ละตำบลนั่นเองเพราะมีสี่ฐานะเป็นรัฐสภา นะ เพื่อบริหารประเทศ นะ นี่คือเรื่องที่ต้องสอนต้องบอกกันนะคนไทยจึงจะ เข้าใจในระบบระบอบปกครองใหม่ นะซึ่งก็ต้องเข้าดูในคลิปของแอดธรรมวิจัย นะครับ เป็น เวลาหนึ่งเดือนก็จะเข้าใจแจ่มแจ้ง ถ้าใครต้องการเร็วภายในสองอาทิตย์ท่านก็นั่งดูมันทุกวันเลย ก็เข้าใจ แล้วก็อีกท่านหนึ่งท่านที่สมองไวดูแป๊บๆเข้าใจแล้วเพราะสะสมองค์ความรู้ไว้เยอะแล้ว ดูอาทิตย์เดียวก็รู้เรื่องแล้วอ่ะอย่างเงี้ยก็ได้ก็ได้นะ ก็ถือว่าท่านเป็นโสดาบันธิปไตยที่ต้อง มามาตั้งองค์การตำบลมหานาถขึ้นนะครับ สถานที่ไม่มีอาจต้องใช้สถานที่ ที่ใดที่หนึ่งเป็นออฟฟิศถ้ามีถ้าไม่มีก็ใช้โรงเรียนหรือใช้วัดก็ได้นะ ทางวัดก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยนะครับเป็นแบบนี้ เอาละคลิปนี้ผมจะยุติเพียงเท่านี้เพราะมันจะไม่ต้องไม่ต้องการให้ยาวให้เพียงแค่สิบนาทีนั่นเองอันนี้สิบสามแล้วเกินมาแล้ว ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เชิญดูคลิปอื่นๆไปตอนไปครับ สวัสดีครับ